เอาแล้วก็ขอสวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านนะครับนี่ผม Star Zea Channal และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter Double Cross กันนั่นเองเป็น part ที่น่าจะ สามสิบสามแหละ ใช่ ก็ถือว่ามันก็ อ่า สามสามแล้วก็ใกล้จะได้เจอมังกรโบราณสักตัวหนึ่งแล้วแหละ เออ ใช่ ซึ่ง ครับ part นี้แล้วก็มาแบบไกลเอาเรื่องใช่ ถามว่าไกลแค่ไหนเออ ก็มันสามสิบสาม part แล้วอ่ะ คือผมไปดูมาแล้วเว้ยซีรีส์ที่มียอด ตอนยาวที่สุดก็คือ อ่า โปเกมอนเอโปเกเอ็มโออาร์พีจีเว้ยที่มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตอน ใช่ ซึ่งมันยาวมาก เพราะว่า มันรวมถึง อ่า ตั้งแต่ อ่าโฮเอ็นไม่ใช่โฮเอ็นนี่มันเรียกว่าภูมิภาคอะไรวะ ภูมิภาคนั้นนะมันเรียกว่าอะไรวะ ลืมแป๊บนึงนะ โจโตป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นโจโต ถึงคันโตเว้ย เออใช่ ผมเล่นถึงคันโตด้วยไง คันโตก็เล่นไปถึงช่วงกลางเกมแล้วมาเลยได้สามสิบกว่า part นะ แค่แค่โจโตก็ล่อไปยี่สิบกว่า part ได้จะไม่ผิด ใช่ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ตัดอะไรเยอะนะ ใช่ ไป วันนี้จะไปล่าใครนะครับ มาดูกัน เร็กอันนี้เราสู้แล้วเนาะ ใช่ เราตี quest นี้เสร็จ quest เลยเพิ่มมา โอเค ใช่ครับ part นี้ เราจะไปล่ามังกรตัวนึงที่ผมว่าแข็งแกร่งพอเลยก็คือ มังกรเหล็ก Seregios ไอตัวนี้ครับแผงคอของมันอะเวลามันคำรามหรือมัน เรียกว่าไงดีวะ เวลามันคำรามมั้งโอ้ยยังไม่ได้เก็บของ เก็บของ เวลามันคำรามนะ แผงคอมันจะขึ้น มันจะมีแบบ มันจะตั้งขึ้นมาเว้ย มันจะออกแบบประมาณ มันจะเป็นมีดมีดแบบใบมีดอะ พูดง่ายคือเกล็ดของมันนะครับคมมาก จนที่เอาไป craft ดาบแล้วกลายเป็นดาบความคมระดับสีฟ้าได้อะคมไม่คมอะ ก็ต้องคมเอาเรื่องแหละ เออ ใช่ มันต้องคมเอาเรื่องระดับหนึ่ง <coughs> โอ้โห ไอ้นี่หมดว่ะ shock trap หมด ผมมีแมลงไฟฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เออ มีอยู่ยี่สิบสี่ตัว เอามาให้หมดก็ได้ อ่ะเหลือสิบวัน เผื่อไว้ได้ครับดาบ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็แพ้สายฟ้าเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ต้อง craft ดาบใหม่ ไม่ต้อง craft อะไรใหม่เลย ช่วงนี้ก็ใช้ดาบเดิมไปก่อนนะ เอ้า ไม่ใช่คนนี้นี่หว่าเอารับไปเหรอวะ เออ รับได้นี่หว่า ซึ่งผมว่าผมจะ craft ดาบไม่นี่อยู่หลังจากสู้ตัวนี้เสร็จ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเราต้องตีคิรินก่อนหรือว่าไม่ต้องตี ถ้าไม่ต้องตีผมก็จะไปตี อ่ะ ผมเขาบอกก่อนนะว่า quest เลื่อนขั้นน่ะ ที่มันจะปลดล็อก quest มาเพิ่มมันคือ เราต้องไปตีกับชาการูมากาล่า ซึ่งมันคือกอมากาล่าเวอร์ชันลอกคราบแล้ว แล้วมันเป็นสีทองโหดขึ้นเก่งขึ้นแบบ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืม ซึ่งมันแพ้ธาตุมังกรแล้วก็ไฟนะ ซึ่งถามว่าเอ้าพี่ก็มีดาบไฟไม่ใช่เหรอดาบของ อ่า กาวินัสอ่ะ มันก็มีดาบไฟ damage สิบห้าแต่ว่ามันแพ้ไฟระดับหนึ่ง แต่ว่าจะแพ้มังกรกับพิษแบบรุนแรง เพราะฉะนั้นดาบที่ผมเล็งไว้ก็มีดาบอันนี้กับดาบอันนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกก็ น่าใช้ได้ โอ้โห ดาบกอบมากาล่า ต้องไปหาเขามันสามอันเลยเหรอ มันมันเหนื่อยเว้ย การล่าเขาเยอะขนาดนี้มันเหนื่อยจริงนะ หรือเจ้าดาบพิษดี อืม ไม่รู้ดิ ก็ต้องดูไปก่อน เออ ไป ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมก็น่าจะได้ใช้ดาบของ ดาบเดิมเนี่ย ก็คือดาบของกาวินัสเว้ย เพราะว่าธาตุไฟก็ตีเข้าเหมือนกันแหละ แค่ว่าจะไม่แรงมากเหมือนกับดาบมังกร แต่ว่าผมบอกนะว่าเอฟเฟกต์ตีอ่ะ แบบเอฟเฟกต์ตีคือตอนเวลาเราฟันดาบเป็นธาตุไฟใช่ป่ะ มันก็จะมีแบบ สะเก็ดไฟกระเด็นออกมาอะไรเงี้ย เออ เป็นธาตุน้ำแข็งก็จะมีสะเก็ดน้ำแข็ง เป็นธาตุน้ำมันจะมีแบบเหมือนแบบเปียกๆสักอย่างใช่ อืม อัปเกรดได้นี่หว่า Seregios ใช้ชิ้นส่วนของ Seregios อัปเกรดเป็น damage ร้อยห้าสิบเลยเหรอ อันนี้แหละใช้ขาดเลย ขาด Flaming ไอ้นี่มันหาจากไหนวะ Flaming Blazar ผมมีสองอันด้วย เออ เดี๋ยวหามาอัปเกรดเอาแล้วกันนะ จะได้เป็น damage ร้อยสี่สิบแล้วก็ธาตุไฟสิบแปดนี่จะพอใช้งานได้อยู่ ใช่ เออ เดี๋ยวเข้าไปหามา part นี้ก็ไปสู้กับ Seregios ก่อนแล้วกันนะ มาครับ เริ่มล่าในเวลาประมาณสี่นาที มาดูกันว่าผมจะใช้เวลาล่าไปประมาณกี่นาที ตอนนี้พยายามทำสถิติอยู่ ซึ่ง part นี้ครับเราจะไปล่าในดินแดนของทะเลทรายกันนั่นเอง ไป ทะเลทรายผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันร้อน นั่นแหละ มันร้อน part ที่แล้วก็ล่าที่เล็กในทะเลทราย เออ คือมันต้องเสียเวลามันกินคูดิ้งเว้ย แต่ว่าผมไม่อยากใส่โค้ดให้มันกินคูดงคูดิ้งมันเสียเวลาเว้ย มัน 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 ผมไม่ชอบอะ บางทีเว้ยใส่โค้ดเยอะเกินมันก็จะทำให้เกมไม่สนุก ตอนนี้ผมก็เอาเออ ดาบคมออกไปเรื่อยๆ ใช่ อยู่โซนสองเลยปะนี่ไง ว่าแล้วอยู่โซนสองนี่ด้วย ผมมาเจอเลย นี่ครับ Seregios ไวเวน ไวเวนดาบ อยู่ไหนนะ เมื่อกี้อยู่นี่นี่ โอ้โห ตรงนู้นเลยวะ เชฟไปย่องมา ย่องย่องย่อง มันไม่เห็น ไม่เห็น มันไม่เห็น มันไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น มันไม่เห็น โอ้โห เรียบร้อยไม่ทัน ว่าจะชักดาบออกมาแล้วกดเคาน์เตอร์ก่อน ทำไรอะ โอ้โห กดเคาน์เตอร์งานสุดท้ายตีไม่โดน เยี่ยมไปเลย ตีอะไรของมันวะ เออ งงกันตีอะไรของมันวะ hitbox ตัวนี้มันไม่เหมือนกับตัวก่อนที่ผมสู้ โอ้ยโอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห แป๊บนึงนะ ไม่ได้สู้กับมัน ไม่ได้ซ้อมมา ใช่ ผมลืมซ้อมมาตัวนี้ โอ้ ต้นผอมกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยนะ หืม จะทำอะไรอะ โอ้ย โดนเตะ ติดสถานะป่ะ ยังไม่ติด ยังไม่ติด คือตัวนี้มันจะมีสถานะเหมือนกับไอ้ปูแหละเว้ย เออ ที่แบบ ทำให้ โดนเวลาออก action เยอะมันจะติดสถานะ โอ้โหเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะงงเลย งงเลยช็อตเมื่อกี้งงเลยทีเดียว เรียบร้อยโดนหรือยัง ถ้าโดนมันจะขึ้นมาตรงไอ้นี่เลยนะ ขึ้นมาตรงหลอดเลือดเลย ขึ้นมาตรงไอ้ข้างชื่อเราอะเออเหมือนกับ เวลาโดนนี่แหละ แต่แป๊บหนึ่งมันติดสายฟ้าแถบอยู่เนาะ น่าจะติดแหละ แต่ขอหาที่ตั้งแป๊บ แป๊บนึงนะพี่เพิ่งมา อ่ะเสร็จละ มา let's go มาได้ พุ่งมาเลย โอ้โหนี่เดียวก็จะมาโดนแล้วไม่มาวะ พุ่งมาทางนี้ เอามันไปตีแต่แมววะทีเงี้ยแล้วทีนี้แมวก็ไม่ชอบเดินมานะ เมื่อกี้ถ้าจะเป็นการสะบัดน้ำนะครับนะแล้วมันไม่มาสักทีวะ มานี่พุ่งมา โอ้โหจะสะบัดหนาม ดูมันทำ โอ้โห กวนว่ะ กวนเหรอกวนเหรอ สับสับ ไอตัวนี้เป็นบอสตัวนึงที่ไม่ค่อยพุ่งเว้ยเออไม่ค่อยเห็นพุ่งอะไร เป็นไงฟันไป ผมเดาการโจมตีไม่ค่อยถูกเลยวะ <laughs> ก็ดูมันก็ดูมันเดินก็ดูมันบินดีแบบเดาไม่ค่อยถูกว่ะ นี่เอาไว้โดนเลยแลกแลกกันไปแลก damage แป๊บหนึ่งบาละจะได้วิ่งไปกินยาด้วยอ่ะกินปลาไม่ใช่ปลาดิอันนี้หักปลา กินปลา เออกินผิดอัน ไปละ รอมากับดักอีกว่ะ มานี่มานี่ โอ้โหยังจะมีโยกหลบกับดักอีกโอ้โดนเตะ กลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเฮียว มาคราวนี้เหลือแมวแล้วต้องโดนแล้วแหละคราวเนี้ย เฮ้ยย้ายโซนนะเฮ้ย มานี่สิ ก็ไปยืนแอคอะไรอย่างนั้นวะเออ แป๊บนึงนะโอ้โหโอ้โหโดนบิน โอ้ย เรียบร้อยโดนแถบแล้วเองไม่รอด สะบั้นหัวสะบั้นหัวเออผมก็ดูด้วยนะจุดอ่อนของตัวเนี้ยมันอยู่ที่บริเวณท้องกับหัวนะคือถ้าเป็นสายดาบเนี่ยจะฟันหัวไม่ค่อยเข้าเลยเออ แต่ว่าสายดาบเนี่ยจะฟันท้องแรงนิดนึง ไม่ท้องก็ไหลอ่ะมีสองที่ ผมไปดูในวิกิมาเว้ย ถ้าถามว่าทำไมผมนึกไปดูอะผมไปบังเอิญเจอโอ้ยโอ้โหท่านี้ สะบัดหางด้วยความรุนแรง โอ้แป๊บนึงนะโอ้โหกระตุกกระตุกดิกระตุก คือตอนคอมคุณแรงนะเว้ยมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบกระตุกแบบนี้บ้างนะเว้ยเออ มันน่าเป็นเพราะ emulator มันยังไม่ค่อยดีมากเฮ้ยเมื่อกี้เคาน์เตอร์อยู่นะ สงสัยรีบกดตีเกิน อ่าติดอีกแล้วอ๋อโอเคผมรู้แล้ว ถ้าเราโดนจังหวะที่มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีวะ จังหวะที่มันสะบัดสะบัดน้ำอ่ะเออสะบัดกิจของมันอ่ะ จะติดสถานะเว้ย จะมีโอกาสติดสถานะอยู่ซึ่ง นั่นแหละครับซึ่งมันค่อนข้างจะโดนยากก็ไม่ได้โดนง่ายเลย โอเคไปหนีอีกรอบ เอ้าลืมปาเพนบอล เออผมลืมเป็นแบบ <laughs> ผมลืมปาเพนบอลว่ะเยี่ยมไปเลย เพราะว่าบอสจังหลังมาส่วนใหญ่มันไม่ค่อยบินหนีเข้าใจปะไอตัวล่าสุดก็ทิกเล็กมันก็ไม่ได้บินหนีไกลหรอกแค่นั้นมันบินใกล้ๆเอง ง่ายอยู่แค่นั้นเองตัวนี้ โอเคผม เปิดบังไคสิ แล้วกัน โอ้ย แจ้งเตือนทีนี่มีเอฟ พี ตกโอ้ย ไอ้นี่ก็มาถูกจังหวะเธอเกิน ยุบขันหลังมา stealth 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 แบบเนียน ไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ มันไม่รู้ มันไม่รู้แหละ ผมชอบกดปุ่มไม่โดนมาไม่รู้เป็นไร สับสับ spam R spam R หลบไปดิจิตอลชึบชึบเป็นไง โอ้ย แป๊บนึงนะ อะไรของมันวะ ล้มเหรอ เสียหลักเสียหลัก เอาไปยืนแช่ตรงนั้นวะ กะจะโดดมาฟันซะหน่อย มันไปยืนอะไรตรงนั้นวะเนี่ยโอ้เยี่ยมไปเลย ล้มอีกแล้วอะไรวะ งงนะเฮ้ย ไอตัวนี้มือไม่ได้แข็งครับมือไม่ได้แข็งเหมือนกับไอนากาคูลูก้าไอนากาคูลูก้ามือแข็งจัดเลย ฟันมือแทบไม่เข้าอ่ะ ช่วงนี้คือผมเล่นแบบ ฟัน x x สามเหลี่ยม x x แล้วก็ A ไม่เป็นแล้วนะคือแบบต้อง x x y x y เอาอย่างเดียวเออ ติดเป็นนิสัยอะมั้ง ใช่เล่นสไตล์นี้บ่อยเกินอะ โอ้โหแผงคอมันมีความแตกด้วยเมื่อกี้ผมเห็น เห็นนิดหน่อย ตั้งแถบเลยกันโอ้โหอยู่ระยะแค่นี้ยังไงเรียบร้อยโดนเตะ ไอ้ตัวนี้ชอบเตะอยู่ด้วย มีติดสไนอีกแล้ว ก็คือ เอฟ พี เอส ตกจัดเลย ยี่สิบกว่า สปีดก็ตกเลย สับไป สับไป ไอ้ตัวนี้หางไม่ขัดก็ไม่ต้องแปลกใจเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล็งแต่หัว ใช่ เอาดาบไฮคมเลยเยี่ยมเลย แล้วดูทรงแล้วถ้าดาบไฮคมเนี่ยฟันไม่เข้าเลยวะเพราะว่าแบบ ตัวมันเป็นเหล็กขนาดนั้น เอาเจ็บแล้วว่ะสวย เจ็บแล้วอ่ะเยี่ยมไปเลย แล้วโอย เลิกเลิกเก็บเถอะ ยิ่งนิ่งจะหายปะเออยิ่งนิ่งเลือดจะไม่ลดละคือยิ่งนิ่ง เอาโซแลนบินมาไหนวะ บินไปทางขวาผมปะ มันก็น่าจะโซนสิบแหละ ลืมปลาเพนบอลไม่พอลืมดูด้วยวันบินไปไหน โอ้ยเลือดไหลโอ้โหโอ้โห แล้วแรงด้วยนะ แล้วแรงด้วย เออที่อยู่เห็นนี้จะได้ไอ้นี่ง่ายสักหน่อย จะได้โดดฟันง่ายๆเว้ย โอ้ยแต่อย่างแรกเลยนะ เลิกเจ็บก่อนดิ <laughs> มันนานแล้วนะเฮ้ย โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลย โดดฟันหน่อยเหอะ โดดฟันหน่อย เอาเรากด เอ เป็นขึ้นได้เลยปะวะเมื่อกี้ไม่รู้ดิ โอ้ยหลบหลบหลบ โดดลงมาฟัน โดดลงมาฟัน ผมอยากขึ้นหลังมันอ่ะจะได้ จะได้ จะได้โดดแล้วก็ลงมาฟันหางมันได้ อืม ทำไมฟันไม่ค่อยเข้าวะ เออ โอ้โห คือมันมันจะไม่เลิกเลยใช่ไหมไอ้ ชิปชิปชิปเนี่ย เอาแล้วเมื่อกี้มันโดดไม่ได้ซะด้วยเยี่ยมไปเลย แล้วสถานะมันจะไม่เลิกจริงดิ เออถามจริงแล้วแมวเมื่อกี้แมวมาตีเราทำไมวะ คือจะไม่เลิกจริงดิไอ้ชิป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 เนี่ยรำคาญโว้ยมันรำคาญ แล้วมันไม่เลิกเลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ได้ติดซ้ำนะ แล้วคือแบบน่ารำคาญเต็มสิบอ่ะ จริง ไม่ถึง เยี่ยมไปเลยดับสั้นเกินอ่ะเรียบร้อยขาดละโดนโดนแป๊ะเดียวขาดเลยวะเนี่ย เป็นไงโดนแป๊ะเดียวขาด ทำไมบอสตัวนี้ตีไม่ค่อยโดนวะเอองงเลย สับสับ สับ สับ เตะเออ โอ้ย แล้วไอ้มันก็มาบังจอกันทำไมวะเนี่ยพวกเนี้ย แป๊บนึงนะ มันวุ่นวายยังวะ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย speed ก็คือร่วงจัดอะตอนนี้ แล้วคือตอนไหนไอ้จิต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 นี่มันจะหมดเนี่ย โอ้ย ลงมาพื้นดีๆเถอะ ลงมาพื้นดีๆไม่ไหวนะสแปมไออย่างเงี้ยแล้วไม่ไหวแล้ว เอาเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> ตายสักที เป็นการต่อสู้ที่กระตุกจัดๆเลย ใช้เวลาประมาณสามนาทีกว่าๆนะตายพอดี เอาหางมันนอนทับหางอยู่แล้ววะ ดู map ได้ โอเคมันนอนทับหางอยู่จริงด้วย โอ้ยเลิกจิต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 ก่อนได้ไหมผมว่าได้มีความคันลดเสียงก่อนกัน เคเบรดสเกล โอเคหนุ่มเหมือนว่าจะตีแตกทุกส่วนเลยปะทั้งแขนทั้งขาแล้วก็หัว อ่า หัวก็แตกนะครับนะเนี่ย ตรงหัวตรงหน้ามันแตกนิดนึง ตรงมือ ผมไม่ค่อยได้ฟันมือเท่าไหร่ ฟันในตัวแล้วก็หัว ส่วนใหญ่ฟันคอ แล้วก็หางก็ โอ้โหขาดยังไงวะ อ่ะขาหางนี่อยู่เนี่ย โอ้ยเลิกจิตจิตจิตสักทีว่าได้ Scale Blade เยี่ยมไปเลยไม่ได้หางด้วย ไอเนี่ยหลายรอบแล้วยืนบังเนี่ย อืมขอทีอะ ไหนอีกตัวนึงอ่ะ เพื่อนกันอ่ะอ๋อตายแล้วโอเค ปล่อยไว้ให้มัน โอ้โห มัน น่ารำคาญ ไอ้จิตจิตจิตเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลยเว้ย ถ้าคือเราออก action ต่อให้จะเก็บเนื้อกินยาอะไรก็ตามมันก็โดน ฟันก็โดนทำอะไรก็โดนหมดเลย คือคุณต้องอยู่นิ่งๆ อ่า ควบคุมลมหายใจอยู่นิ่งไว้อะมันถึงจะไม่โดน ซึ่งมันน่ารำคาญมาก แต่ย่อย่อถ้าไม่ย่อเดินไม่ได้อยู่ย่อเดินเออ โคตรน่ารำคาญเลยแบบโอ้โห เสียงมันก็ดังจิ๊ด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 อยู่นี่แหละโอ้โห damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ หมายถึงไอ้ท่าสกิดของมันอะ damage ใช้ได้ แต่น่ารำคาญเต็มสิบ เออน่ารำคาญผมให้เต็มสิบเลยน่ารำคาญมาก เสียงมันแบบ โอ้โห ไม่ได้สู้กับมันนานด้วยแหละ ก็ล่าสุดที่ผมสู้ก็โอ้โห ตรงไหนวะ ตั้งแต่ฝึกเล่นมั้ง ฝึกเล่นในกิลด์ด้วย ก็คือเล่นเล่นออนไลน์ในกิลด์อะตั้งแต่ตอนที่ผมยังเล่นออนไลน์ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์เท่าไหร่ ก็นานนะเรื่องอะนานนานโคตรโคตรนานเลย โอเค งั้นผมว่าก็เป็นว่า part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ บ๊ายบาย